เรียกว่าเหมาะสมแล้วกันเนาะแล้วสามารถที่จะสื่อสารกับคนได้หลายช่วงวัยอะไรเงี้ยแล้วก็มีภาพลักษณ์ที่ดีมากๆสุขภาพดีจากภายในสู่ภายนอกเหมือนน้องสองคน คือเราเล็งมาตลอดเลยเงี้ยแต่ก็ยังหาไม่เจอจริงๆจนจนมาเจอน้องสองคนแบบ วันที่บีมคุณบีมบีมกับคุณแอมไปไปเจอน้องนะ
fan meet
fan meet ไปแอบไปงาน fan meet มาใช่ปะไปดูเขาเลยนะ
ไป scout เองเลย
ไป scout เองเลย แล้วพอเห็นปุ๊บ ใช่เลย
ต้องคู่นี้เท่านั้น
คุยเลยแล้วก็เลยคุยเลย ขอเลย
ตรงคอนเซ็ปต์เลยใช่ไหมคะของ
ตรงบีว่าตรงคอนเซ็ปต์มาก ๆ เลยสำหรับสองสองน้อง
กับเรา พอเขาขัดแล้วเราก็เชื่อใจและพอเข้าไปลองใช้บริการเขาแบบก็อย่างที่เราเลือก แบบก็อย่างที่เราเลือก ได้ถูกมากๆคือดีจริงๆประทับใจทุกอย่างเลยค่ะแล้วบริการก็ครบมากๆด้วยค่ะ
แล้วออมนะคะ
แล้วออมรู้สึกยังไงมันก็ถือว่าต้องเป็นคู่เราเท่านั้น
ต้องเป็นคู่เราเท่านั้นตรงคอนเซ็ปต์ที่สุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออรู้สึกรู้สึกดีใจค่ะดีใจที่พี่ๆเห็นพวกเราแล้วก็แบบว่า ติดต่อเราเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรียกว่าอะไรอ่ะ เราเราก็อยากให้ทุกคนได้ดูแลตัวเองแล้วก็ดีใจมากที่เรามาอยู่ในที่ที่ดีๆแบบนี้ เราอยู่เราอยู่กับ The Touch แล้วก็แนะนำให้ทุกคนได้รู้จัก The Touch ด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วตัวเราเองก็ใช้บริการเองเราก็เชื่อมั่นใน ใน The Touch
สิ่งที่เราประทับอ่าสิ่งที่เราประทับใจที่สุดของ The Touch Clinic คืออะไรอะคะ
คือนอกจากที่คุณหมอเก่งแล้วอะคือเราทำแล้วเราเห็นผล คือเราเรารู้สึกว่ามันเป็นการที่เราได้แบบดูแลตัวเองจากภายในจริงๆคือทุกคนทุกคนก็สามารถเข้าคลินิกได้คือบางครั้งเราไม่รู้ว่าเราจะเริ่มต้นจากตรงไหนก็ลองไปปรึกษาคุณหมอ
แล้วถึงแล้วลูกประทับใจอะไรที่สุดคะที่ The Touch
ประทับใจเหรอจริงๆประทับใจหลายอย่างเลยแต่ว่าสิ่งที่ประทับใจก็คือคอนเซ็ปต์ที่เขาบอกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอกนั่นเองค่ะเพราะว่าเอ่อ คลินิกมีบริการที่แบบ เอ่อสนใจเรื่องสุขภาพให้เราไปตรวจสุขภาพแล้วก็อ๋อ ขอโทษค่ะค่ะให้เราไปตรวจสุขภาพนะคะแล้วก็มามาปรับร่างกายให้สมบูรณ์ใช่ค่ะก็เลยประทับใจคอนเซ็ปต์แล้วก็อย่างอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็นบริการราคาแล้วก็คุณหมอแล้วก็เทคโนโลยีในคลินิกก็หลากหลายมากตอบโจทย์ทุกคนค่ะ
แถมรู้สึกไงบ้างคะวันนี้ห้างแตกเลยแบบว่าคือฮา
คุณแอมรู้สึกไง
ค่ะตื่นเต้นมากค่ะวันนี้แบบว่ามากันตั้งแต่เจ็ดโมงเช้าค่ะมารอรอบห้างเลย แล้วพอห้างเปิดทุกคนก็วิ่งเข้ามาเลย ทั้งต่างชาติด้วยอะไรด้วยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
คือตอนนี้ทั่วโลกแล้วนะคะรู้จักเลยครับรู้จัก
ใช่ขอบคุณ
ทั่ว
รู้จัก
มากเลยต้องขอบคุณน้องทั้งสองคนด้วยใช่แสดงว่าลูกค้าเดอะทัชนี่ก็น่าจะมาจากหลากหลายชาติเลยแล้ว
โลก ใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็
ปัจจุบันปัจจุบันลูกค้าแบบต่างชาติเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆเลยเพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าเป็นเป็นเพราะน้องสองคนเลยใช่ใช่
สองคนนี้เลย
หลังจากนี้จะมีโปรเจกต์อะไรให้น้องๆได้แบบมาเจอแฟนคลับไหมคะ
ก็ต้องบอกกันว่าเราเรามีโปรเจกต์แบบก็เรียกว่าสำหรับลูกค้าคนพิเศษของเดอะทัชละกันให้ได้มาเจอน้องแบบใกล้ชิดในช่วงสัก quarter สามอะไรเงี้ยแต่ยังไม่ดีลแผนวันที่ชัดเจนเนาะก็มาเจอกันแบบใกล้ชิดใกล้ชิด exclusive นิดนึงแล้วก็เอ่อ ข้างหน้าตรงนี้ก็คือจะมีถ้าเรามีอีเวนต์แบบนี้อีกอะไรเงี้ยจะได้มาเจอน้องอีกอะไรเงี้ยแบบใกล้ชิดใกล้ชิดแบบนี้แล้วกันนะคะใช่
อ่าการคุณบูม
ฝากแฟนๆหน่อยค่ะ
ฝาก
จริงแล้วค่ะหนูให้ให้ผู้
หลิงพี่หลิง
พี่บีฝากก่อน
บริหารดีกว่าค่ะให้ผู้
พี่ฝาก
พี่เหรอ
บริหาร
ใช่
ฝากแฟนๆฝากแฟนๆที่เอ่อของน้องหลิงกับน้องออมแล้วกันเนาะถ้ารักน้องทั้งสองก็ขอให้ support น้องสองในทุกๆเรื่องตลอดไปแล้วก็อย่าลืม support The Touch ด้วยนี่
โตขอโตไปด้วยกันค่ะกับน้องด้วยอ่
อ่า
ขอบขอบคุณนะคะ
าค่ะ
หลิงออมนะคะอยากจะอะไรอยากจะฝากอะไรถึงแฟน
ค่ะก็อยากจะขอบคุณแฟนๆนะคะ ที่คอย support เราปีนี้เป็นปีใหม่ แล้วก็ยังอยู่กันอบอุ่นเหมือนเดิม ใช่ค่ะ แล้วก็ก็ต้องขอบคุณแฟนๆที่ไม่ว่าจะงานอะไรก็คอยตามมา support ตั้งแต่เช้าเลย ก็หวังว่าใกล้จะปีใหม่แล้วก็ขอให้ทุกคนร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงไปกับ The Touch Clinic นะคะ ครับขอให้ The Touch กับหลิงออมเติบโตไปด้วยกันค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณ
ๆ
ะ
ค่ะ
ออมแล้วลูกออมฝากอะไรถึงแฟนๆหน่อยค่ะ
ก็จริงๆไม่ต่างกับพี่หลิงค่ะก็คือขอบคุณทุกคนจริงๆที่ ลงแรงแล้วก็ลงใจมาเชียร์พวกเรานะคะ ไม่ว่าจะงานไหนก็จะตามมา support ตลอดคอยอยู่ support พวกเรา support ทุกโปรเจกต์ที่เราทำทุกโปรเจกต์ที่เรามีอะไรอย่างเงี้ยค่ะต้องขอบคุณจริงๆ แล้วก็ นั่นแหละค่ะอยากอยู่ที่อยู่ด้วยกันไปนานๆ แล้วก็ที่สำคัญอยากให้ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรง
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
โอ้ยขอบคุณนะคะขอบคุณทุกคนมากเลยนะ
ขอบคุณค่ะ
insert นะคะมองตรง
คะ
คุณบีมมองตรงนะคะ
ขอเหลือคนนี้อ่ะเข้าตรงกลางก่อนค่ะตรงกลางก่อน
กลางนะ
ตรงกลาง
นู่นนู่นนู่น
เริ่มพูดไม่ชัดแล้วตรงกลาง
ไม่รู้ไหนกลางเลยค่ะกลางหมดเลยค่ะ
ขอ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 ตอนนี้นิดนึงนะคะ ทั้งหมดเลยค่ะก็มีนะคะหนึ่งสองสามสวยค่ะ สวยจากคุณต้องเกิดค่ะ
เหมือนเที่ยวหรือยังเห็นเที่ยวหรือยัง
คนยังไม่เป็น
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณผู้บริหารนะคะเดี๋ยว
ขอบคุณนะคะ